พี่ก้อยคะ ข้อผิดพลาดแบบไหนที่นักลงทุนคอนโดยังหาทำคะ
ข้อหนึ่งเลยนะคะ นักลงทุนมือใหม่แรกๆเนี่ยชอบซื้อทรัพย์ในราคาตลาดค่ะ คือหนึ่งด้วยความที่เราไม่กล้าต่อรองทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเขาขายราคาไหนเราก็เอาราคานั้นนี่คือหนึ่งข้อผิดพลาดเลยเพราะถ้าเราซื้อทรัพย์ในราคาตลาดนั่นหมายความว่าถ้าเราจะทำกำไรจากมันคือเราต้องรอให้ราคามันขึ้นถูกต้องไหมคะเนี่ยแหละคือความเสี่ยงในอนาคตที่มันมีความไม่แน่นอนสองนะคะบางคนเป็นมือใหม่อยากจะลงทุนคอนโดแต่ไปเลือกทรัพย์มือหนึ่งแล้วทรัพย์มือหนึ่งมันไม่ดียังไงคะคือทรัพย์มือหนึ่งราคามันแพงค่ะแล้วเราก็หวังที่จะอยากได้ยิวอยากได้ passive income ยิวที่ได้เป็นยังไงคะมันก็น้อยค่ะเพราะราคามันสูงแล้วหวังที่จะทำกำไรให้มันเติบโตในอนาคตนั่นก็คือหวังกับความไม่แน่นอนอีกเพราะฉะนั้นมันมีความไม่แน่นอนอยู่ในระหว่างทางเยอะแยะมากเลยสำหรับการเลือกซื้อทรัพย์คอนโดมือหนึ่งค่ะและอันที่สามนะคะก็คือเราไปเชื่อนายหน้าหรือเซลล์ในการซื้อค่ะการลงทุนอสังหานะมันไม่ใช่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นมันคือของหลักล้านหลายๆล้านการที่เราจะลงทุนเราจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเองเราต้องศึกษาหาข้อมูลอย่าไปเชื่อเซลล์เพราะเซลล์มีผลประโยชน์กับเราไหมมีเพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาหาข้อมูลอย่าไปเชื่อคำของเซลล์หรือนายหน้าค่ะ